สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นคู่มือการใช้งานโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป Smartbiz Accounting และยังใช้ประกอบการเรียนวิชา เอ ซี ซี สามสองสี่ศูนย์ การใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปของคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เรามาดูวัตถุประสงค์ของการเรียนวิชา เอ ซี ซี สามสองสี่ศูนย์ นะคะ อันดับแรกเพื่อให้ผู้เรียนรู้จักการทำงานและประโยชน์ของโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชี ข้อที่สอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปในการบันทึกข้อมูลและรายการค้าที่ใช้จริงในธุรกิจ และข้อที่สามก็คือ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถประมวลผลข้อมูลและออกรายงานทางบัญชีโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป ส่วนข้อที่สี่นี่เพิ่มมาทีหลังนะคะ ก็คือ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถออกแบบรายงาน กราฟ ชาร์ต เพื่อนำเสนอผู้บริหาร โดยใช้โปรแกรม Business Intelligence หรือตัวย่อว่า บี ไอ นะคะ สำหรับหัวข้อในหลักสูตร Basic course ก็จะประกอบไปด้วย อันดับแรกนะคะ จะอธิบายภาพรวมการทำงานทางธุรกิจซื้อมาขายไปและก็บริการ เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นภาพ และก็เอกสารต่างๆ โฟลว์การทำงาน การเชื่อมโยงนะคะ อันดับที่สอง ได้เห็นโมดูลหรือระบบต่างๆ โดยขอยกตัวอย่าง สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของ คริสตอลซอฟท์ ซึ่งมี อี อาร์ พี Software นะคะ ลำดับถัดไปก็จะได้เห็นโฟลว์การทำงานของโปรแกรม Smartbiz Accounting ลำดับที่สี่ จะได้เห็นการเชื่อมโยงข้อมูลกันระหว่างระบบต่างๆ และจะได้ทราบว่ามีประโยชน์อย่างไรที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันระหว่างระบบ อันดับถัดไปได้ทราบถึงความสามารถของโปรแกรมบัญชี Smartbiz โดยจะกล่าวภาพรวมและก็จุดเด่นนะคะ ข้อถัดไปจะให้เห็นการติดตั้งโปรแกรม Smartbiz All เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งจะประกอบด้วยโปรแกรมทั้งสามตัวเลยก็คือ Smartbiz Accounting Smartbiz เอ็ม อาร์ พี และ Smartbiz Payroll อันดับถัดไป ซึ่งเป็นเนื้อหาส่วนใหญ่เลยของวิดีโอชุดนี้ก็คือ การใช้งานโปรแกรม Smartbiz Accounting โดยจะใช้ Case Study ซึ่งเป็นกรณีศึกษาทางธุรกิจจริงๆ ได้เห็นเอกสารส่วนใหญ่ที่ใช้งานทางธุรกิจ หัวข้อนี้จะเป็นเนื้อหาที่ยาวที่สุดนะคะ และหัวข้อสุดท้ายใน Basic Course ก็คือ การใช้โปรแกรม Crystal Business Intelligence ในการทำกราฟและออกแบบรายงานที่ต้องการ ส่วนหลักสูตร สอง เป็น Advanced Course สำหรับ Implementer ซึ่งตรงนี้ผู้ศึกผู้เรียนจะต้องมีพื้นฐานมาจาก Basic Course ซึ่งกล่าวไปแล้วนะคะ หัวข้อในหลักสูตรนี้ก็ได้แก่ การออกแบบฟอร์มพิมพ์ของเอกสาร การ Copy และก็ Restore Form มาใช้งาน การวางระบบบัญชี ในระดับของการลงบัญชีแยกตามเล่มเอกสาร การใช้ Workflow เพื่อช่วยในการวางระบบบัญชีคอม Flow งานขายกรณีที่เป็นธุรกิจบริการ และตัวอย่างการบันทึกรายการค้า Flow การปิดบัญชี กรณีเลือกการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ Perpetual การทำงานในระบบเช็คเพิ่มเติมนะคะ เช่น กรณีเช็คคืน เงินที่เงินในบัญชีเช็คไม่มีมีไม่พอ เราจะต้องไปปรับปรุงสถานะเช็คอย่างไรบ้าง การใช้งานระบบ Petty Cash Cash Advance การออกแบบงบการเงิน รวมไปถึงงบย่อยที่ใช้ประกอบงบการเงิน การ Set Security การกำหนดสิทธิ์การใช้งานในสี่ระดับ นอกจากนี้ยังมี Extra Course หัวข้อนี้สำหรับ เอส เอ็ม อี ก็ใช้ก็สามารถทำได้นะคะ เช่น การออกแบบฟอร์มพิมพ์เอกสาร การใช้งาน Mobile Approve ผ่านสมาร์ทโฟน อันนี้เหมาะมากกับการทำงานในยุคปัจจุบัน ซึ่งเรามีการใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้ว และสามารถที่จะทำงานนอกสถานที่ได้ anywhere anytime ค่ะ